สวัสดีครับน้องทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Khoatao นะครับ วันนี้พี่จะมาสอนดาวน์โหลด skin ตัวละครใน ที แอล นะครับผม อย่างแรกนะครับเปิดโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง อ่าแล้วก็ไปที่ install skin นะครับผม ก็จะกดเข้าไปในเว็บนะครับแล้วก็ อย่างแรกก็คือต้องทำการ สมัครก่อนครับผม มี ล็อกอินนะครับเป็นชื่ออีเมลแล้วก็ password นะครับผม ก็ทำการสมัครนะครับ จะสมัครแล้วก็จะมีชื่ออยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า แล้วกดเข้ามาที่ชื่อครับแล้วก็ เข้าไปกดเลือก skin ครับ แต่ก่อนที่จะไปเลือกเราต้องไปที่ skin by item ก่อนนะครับผม นี่ครับก็จะเป็น skin ต่างๆที่เขาแจกฟรีนะครับภายในตัวเกมของ Tlauncher นะครับ อันนี้ก็จะมี skin ที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบ เลทสิบแปดบวกไหมนะครับแต่ก็ มีให้เลือกหลายแบบ หลายแบบอยู่นะครับผม ก็มีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับก็สามารถเอามาไว้ที่ได้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวละครที่แบบเราต้องการกัน ไอ้เราชอบอะไรอะไรสีไหนอะไรยังไงแต่ผมบอกชอบสีม่วงนะครับพี่แกดาวน์โหลด ตัวนี้มา อ่าเราแต่ที่ดาวดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็จะไปอยู่ที่ช่องดาวน์โหลดของแต่ละเครื่องนะครับผม ก็ไปที่ช่องดาวน์โหลดครับ แล้วก็เปิดไปที่ชื่อของตัวเองนะครับแล้วก็ไปที่ Upload Skin นะครับ ก็ ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของแต่ละคนนะครับแล้วก็กดว่า และ skin ก็จะมาขึ้นแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ไปลองกันในเกมได้เลยครับ อ่า อย่างแรกเราก็ต้องกด add กันนะครับก็คือใส่ username ที่เราเพิ่งสมัครไปนะครับแล้วก็รหัสด้านล่างนะครับแล้วก็กด add นะครับ และหลังจากที่เรากด add ลงไปแล้วนะครับผมก็จะ กด enter the game ครับเพื่อไป test skin ครับ ส่วนที่แบบน้องๆต้องการแบบข้างการเปิดเซิร์ฟแล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะครับไปไล่ดูนะครับคลิปนะครับผมช่องนี้ครับ เออแล้วครับ มาดูวันประเทศ skin กันนะครับผม Three อะไร เดี๋ยวจะปรับฟิตตองวันกันนะครับ ซึ่งมองไม่เห็นเหลือเกินเอา skin ที่มา ไป แต่ก็น่ากลัวอยู่นะ เอ้ยแอบแอบน่ากลัวอยู่ เฮ้ยมีข้าวเลย ครับผมแล้วก็สำหรับการสอนในครั้งนี้นะครับก็คือถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Khoataoด้วยนะครับส่วนถ้า มีปัญหาหรือไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับขอบคุณครับ